เรื่อง วิญญาณในกองถ่าย ปุ๋ยทำงานอยู่ในกองถ่ายละคร ในคืนพระจันทร์เต็มดวงที่กองถ่ายของปุ๋ยก็มีนัด เพราะผู้กำกับต้องการบรรยากาศสมจริงจากแสงจันทร์ที่สาดลงมากระทบพื้นที่การถ่ายทำละครเรื่องนี้ก็ได้ on air ออกอากาศไปแล้วจนเกือบจะจบ ซึ่งฉากนี้ก็เป็นฉากสำคัญ ถ้าถ่ายทำกันไม่เสร็จ ก็ต้องถ่ายข้ามไปอีกภายใน 2-3 วัน ก่อนที่พระจันทร์จะดูไม่สมจริง ที่จริงทางทีมงานก็สามารถจะใช้เทคนิคพิเศษในการถ่ายทำได้ แต่ทางผู้กำกับต้องการงานสมจริง จึงต้องทำแบบนี้ ดารานักแสดง ทั้งตัวหลักและตัวประกอบ ก็มาปักหลักรอถ่ายทำกันตั้งแต่สายๆ ทีมงานช่างแต่งหน้าแต่งตัว ก็มาแต่เช้าตรู่ รายละเอียดของงานก็เยอะหน่อย เพราะเป็นละครย้อนยุค เสื้อผ้าหน้าผมจึงต้องจัดเต็ม บางคนก็แต่งเรียบร้อยตั้งแต่บ่าย แต่มีคิวเข้าฉากตอน4 ทุ่ม ก่อนพระอาทิตย์จะตกดิน ทีมงานก็วุ่นวายกันเป็นพิเศษ เพราะต้องเตรียมพื้นที่ และจัดแสงให้พร้อม เนื่องจากมีเวลาถ่ายทำแค่ 9-10 ชั่วโมง ก่อนที่พระอาทิตย์จะโผล่พ้นขอบฟ้าของวันใหม่ ถ้าถ่ายทำเสร็จในคืนเดียว ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่ถ้าต้องถ่ายซ่อม จะมีปัญหาเรื่องคิวดาราขึ้นมาทันที ปุ๋ยเป็นหัวหน้าแม่ครัว กึ่งกึ่งผู้ช่วยผู้จัดการกองถ่าย แต่ก็ต้องทำหน้าที่เกี่ยวกับอาหารเป็นหลัก อาหารสำหรับตัวประกอบนั้นไม่ยากเย็น มีแม่ครัวอื่นๆ จัดมาไว้ให้หมดแล้วจากเจ้าประจำ ส่วนของดาราบางคนก็เรื่องมาก ก็มีอยู่ 3-4 คน ที่ต้องกินพิเศษกว่าคนอื่น บางคนไม่กินเนื้อสัตว์ บางคนต้องกินอาหารที่อุ่นอยู่ตลอดเวลา และบางคนก็เรื่องมาก จะต้องสั่งจากร้านที่ตัวเองชอบเป็นพิเศษเท่านั้น ปุ๋ยจึงต้องขับรถเข้าออกกองถ่ายหลายรอบ เพื่อหาซื้ออาหารของแต่ละคนมาเตรียมไว้ บางคนก็มีผู้ติดตามที่ไม่ได้แจ้งมา ก็ต้องขับรถออกไปซื้ออีกรอบ ทางเข้าออกกองถ่ายก็จะอยู่ห่างจากย่านชุมชนพอสมควร เป็นที่ดินกว้างขวางของเจ้าของที่ที่ไม่สามารถเอ่ยนามได้ ปุ๋ยต้องขับรถผ่านป่า และสวนของชาวบ้านประมาณ 15 นาที กว่าจะออกสู่ถนนใหญ่ วันนี้ตัวพระรองอยากกินอาหารจากร้านที่อยู่ไม่ไกลจากกองถ่าย ซึ่งเป็นร้านดัง ถ้าใครมาแถวนี้ก็ต้องแวะชิม ปุ๋ยจึงต้องขับรถออกไปซื้อตอนเกือบ4 ทุ่ม เพราะว่าร้านจะปิด ส่วนเพื่อนของปุ๋ยอีกคน ก็ต้องไปอีกทาง เพื่อไปเอายาให้กับนางเอกที่ลืมไว้ที่บ้าน ก็ขับรถตามๆกันมาจนถึงปากทาง แล้วก็ค่อยแยกย้ายกันไป ปุ๋ยจึงแวะซื้ออาหาร แล้วกลับเข้ามาก่อน เพราะพระรองจะหิวช่วงพักกอง ตอนขาไปก็ไม่น่ากลัว เพราะมีรถเพื่อนขับไล่ๆกันมา แต่ขากลับมันวังเวงมาก ปุ๋ยจึงรีบเหยียบคันเร่งให้ผ่านช่วงเปลี่ยวๆให้เร็วที่สุด พร้อมทั้งคุยโทรศัพท์กับแฟนไปด้วย จะได้ไม่รู้สึกวังเวง ปุ๋ยคุยกับแฟนไปเรื่อยๆ อยู่ๆ สายโทรศัพท์ก็เกิดพันกัน และมีเสียงผู้ชายพูดแทรกเข้ามา แต่ก็ฟังไม่รู้เรื่องว่าเขาพูดอะไร เสียงของแฟนปุ๋ยก็ดังกลับเข้ามา แล้วก็พูดคุยกันตามปกติ เขาบอกว่าได้ยินเสียงปุ๋ยพูด แต่ปุ๋ยไม่ได้ยินเสียงเขา แล้วเสียงโทรศัพท์ก็ขาดหายไปอีก คราวนี้เป็นเสียงผู้ชายพูดเสียงเดิม และได้ยินชัดเจน เขาบอกว่าให้ระวังตัวไว้ให้ดี ปุ๋ยตกใจจนหน้าซีดเผือด จนมือที่จับพวงมาลัยอยู่สั่น และมีเหงื่อออกมาเต็มมือ ปุ๋ยจึงรีบเหยียบคันเร่งให้ผ่านป่าช่วงนั้นให้เร็วที่สุด และเอาหูฟังโทรศัพท์ออกจากหู เพื่อไม่ให้ตัวเองได้ยินเสียงอันแปลกประหลาดนั้น แล้วข้างหน้าก็มีแสงไฟสาดเข้ามาจนปุ๋ยต้องชะลอรถ เพราะคิดว่าเป็นแสงไฟจากกองถ่าย ปุ๋ยมองเข้าไปที่สองข้างทาง ก็มีแสงจากตะเกียงส่องออกมา เห็นผู้ชาย 4-5 คน ใส่โจงกระเบน ข้างบนไม่ใส่เสื้อ กำลังขุดดิน ปุ๋ยพยายามคิดว่า คงเป็นคนในกองถ่ายที่ใส่เสื้อผ้าแบบนี้ แต่ดูไปก็เหมือนจะไม่ใช่ พวกเขาจ้องมาที่ปุ๋ยเป็นสายตาเดียวกัน ปุ๋ยก็ได้แต่เร่งความเร็วให้เร็วขึ้น มือที่จับพวงมาลัยอยู่ก็เกร็งแน่น และเหยียบคันเร่งแบบไม่คิดชีวิต จนปุ๋ยผ่านเข้าประตูรั้วไม้ไผ่ในเขตกองถ่าย ปุ๋ยก็ต้องขับรถไปจอดไว้ใกล้ๆกับกลุ่มคนให้มากที่สุด แล้วค่อยสงบสติอารมณ์ เพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งที่ได้ยินและเห็นมานั้น มันคืออะไรกันแน่ จะเป็นสัญญาณโทรศัพท์แทรก หรือเป็นชาวบ้านแถวนั้น ออกมาหาขุดหน่อไม้ หรือทำอะไรก็ไม่ทราบได้ แต่ปุ๋ยต้องเก็บอาการเอาไว้ก่อน เพื่อไม่ให้คนหาว่าปุ๋ยคิดไปเอง หรือถ้าเป็นเรื่องจริง การจะให้คนในกองถ่ายแตกตื่น ก็ดูจะไม่เป็นผลดีสักเท่าไหร่ ปุ๋ยต้องรีบทำงาน ก่อนที่พระรองจะหิว และไม่มีอาหารกิน ก็เลยรีบเอาอาหารที่ซื้อมาไปใส่ไว้ในกล่อง และบอกให้แม่ครัวที่ดูเรื่องอาหาร คอยอุ่นไว้ให้ทันที ที่มีการพักกองเกิดขึ้น ปุ๋ยอยากจะโทรหาเพื่อนอีกคนที่ขับรถออกไปพร้อมๆกัน ว่าสังเกตเห็นข้างทาง หรืออยากจะเตือนให้รับรู้ ถึงเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้น แต่ปุ๋ยก็คิดว่าไม่ดีกว่า เพราะอาจทำให้เพื่อนๆกลัว ปุ๋ยจึงนั่งรอให้เพื่อนกลับมา ก็เกือบเที่ยงคืนแล้ว แต่ก็ไม่กล้าเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง จนเลิกกองประมาณตีสี่ ทุกคนก็มากินอาหาร และพักผ่อน บางคนก็เปลี่ยนเสื้อผ้า รอรถตู้ออกมารับ และกลับออกไป เพราะในเวลานี้ยังไม่มีรถโดยสาร หรือรถแท็กซี่ผ่าน ส่วนพวกที่มีรถ หรือมีคนติดตามมา ก็จะสะดวกกว่าหน่อย โดยเฉพาะดาราตัวหลัก ก็จะเปลี่ยนแค่เสื้อผ้า แล้วก็ขึ้นรถตู้กลับบ้านเลยส่วนปุ๋ยกับเพื่อนก็ต้องนั่งรอจนกว่าทุกคนจะกินอาหารเสร็จระหว่างดูความเรียบร้อยปุ๋ยก็ถามเพื่อนว่าระหว่างทางที่ออกไปถนนใหญ่ ได้เจออะไรไหมเพื่อนของปุ๋ยร้องเสียงดังแล้วก็ถามกลับคืนมาว่า อย่าบอกนะว่าเจอเหมือนกันเขาเล่าให้ฟังว่า ระหว่างช่วงที่กลับมาที่กองถ่ายก็เปิดเพลงจากสถานีวิทยุไปเรื่อยๆสักพักก็มีเสียงแทรกเข้ามาเป็นเหมือนบทสวดมนต์แต่เป็นบทสวดที่ไม่คุ้นหูเขาก็พยายามปรับไปสถานีอื่นๆก็ยังคงเป็นบทสวดมนต์เหมือนเดิมเลยรู้ตัวว่าถูกผีหลอกเข้าให้แล้วแต่ก็ต้องแข็งใจขับรถมาให้ถึงกองถ่ายหลังจากผ่านประตูรั้วเสียงจากสถานีวิทยุ ก็กลับมาเป็นเสียงเพลงปกติแต่ฟังแล้วดูน่าขนลุกแต่เขาก็ไม่ได้เห็นในสิ่งที่ปุ๋ยเห็นปุ๋ยจึงเล่าให้เขาฟังถึงเรื่องผู้ชายในชุดโบราณพอได้ฟังเพื่อนก็กลัวจนปากสั่นก่อนที่ทุกคนจะแยกย้ายกันกลับปุ๋ยนัดกับเพื่อนว่าจะออกไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้ระหว่างเส้นทางที่เราเจอเพราะไม่รู้ว่าไปทำอะไรผิดเอาไว้เพื่อความสบายใจก็ขอไหว้ ขอขมาในสิ่งที่อาจล่วงเกินโดยที่ไม่รู้ตัวหลังจากที่พระอาทิตย์ขึ้นทั้งคู่ก็รีบออกมาทำธุระที่จำเป็น โดยถามชาวบ้านแถวนั้นเพื่อหาทางไปตลาดชุมชนที่ใกล้ที่สุดและหาซื้อดอกไม้ธูปเทียนตามที่จะหาได้แล้วก็รีบกลับเข้ามาเพื่อปักธูปเทียนเพื่อกล่าวคำขอขมาที่ข้างถนนจู่ๆก็มีผู้ชายผู้หญิงคู่หนึ่งเดินมาหาปุ๋ยและบอกว่าสงสัยจะเจอดีเพราะเมื่อเดือนที่แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งถูกแก๊งยาบ้าฆ่าปิดปากแล้วเอาศพมาฝังไว้แถวนี้จนกระทั่งตำรวจตามรอยมาเจอซากศพถูกฝังอยู่ในถุงปุ๋ยเน่าเปื่อยจนหารูปร่างไม่เจอพอปุ๋ยได้ฟังก็ยิ่งรู้สึกกลัวและไม่คิดว่าสองผัวเมียจู่ๆจะเข้ามาเล่าให้ปุ๋ยฟังปุ๋ยกับเพื่อนจึงได้แต่ไหว้ปลกๆแล้วเอ่ยคำขอขมาอีกหลายรอบและขอให้คนที่เสียชีวิตนั้นอย่าได้ติดตามปุ๋ยมาอีกเลย